พรรคพลังประชารัฐตกลงเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล
เป็นฝ่ายค้านค่ะ
ค้านใคร
ค้านพรรคเพื่อไทยค้านรัฐบาล
นึกว่าค้านกันเอง ฉันนึกว่าค้านธรรมนัส
<laughs> ไม่แต่ว่าเขาตั้งเมื่อวานนี้มีการประชุมแล้วเขาก็
ตกลงร้อยเอกธรรมนัสยังเป็นสมาชิกพรรค
เป็นสสของพรรคด้วย
อ่า
ลาออกแต่เฉพาะกรรมการบริหารพรรค
ครับแต่ยังเป็นสมาชิกพรรค
ถูก
เพราะถ้าเราออกจากสมาชิกพรรคเป็นสสไม่ได้
สสหายไปเลยตำแหน่งหายไปเลย
สสต้องสังกัดพรรค
ถูกค่ะ
แกก็รอบจัดไม่เบา
ก็คือแข่งกันนะว่าใครจะทนได้นานกว่ากันนะเขาใช้คำนี้ได้นะถูกไหม
ถูก แกก็ต้องการให้ขับออกไง
อ่าแต่ทางลุงป้อมไม่ขับ
ก็บอกว่าไม่ยังไม่ขับแต่ตั้งกรรมการสอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
เมื่อ คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเลขาพรรคเนี่ยจะรับหน้าที่ประธานในการสอบกวนของคุณธรรมนัสยี่สิบคน
อันนี้ก็รอบจัดยิ่งกว่า
นักข่าวถามไงคะว่าแล้วจะอยู่กันอย่างนี้เหรออืมพอกัน
คือถ้าวัดรอบกันเนี่ย เฮ้ยฉันว่าอันนี้หนักกว่า
อ๋อเหรอก็ไม่ขับอ่ะ
เออก็ไม่ขับ คือการขอให้ขับออกเนี่ยธรรมนัสก็เคยทำแล้วไง
อาตอนใช่ตอนนั้นไปอยู่พรรคเศรษฐกิจ
เออนอกจากขอให้ขับแล้วเขาก็ลงแรงขับตัวเองออกไปด้วย
ไทย ใช่ใช่
รอบนี้เขาก็ขอให้เออถ้าอยู่กันไม่ได้ก็ขับออกไปก็แค่นั้นเองมันจะได้ไม่ต้องมีคดีวิวาทอะไรกันแบบนี้พรรคเธอก็เดินไปฉันก็ไปของฉันต่อฉันก็มีพรรคอะไรนะ
ขับเถอะอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม เอ่อกล้าทำ
กล้าทำ
หรืออาจจะไปอยู่เพื่อไทยอันนี้ก็แล้วแต่
เออ
แต่ว่าร่วมงานกันไม่ได้แล้วอะคือแตกแตกสะบั้นแล้วอะ
ร่วมงานกันไม่ได้ ก็ไม่ยอมขับ
นักข่าวถามไง
มันจึงวัดพลังกันเนี่ยว่าใครจะทนได้มากกว่าใคร
เออ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยคุณไพบูลย์ไม่ได้พูดเองแต่นักข่าวถามว่าแล้วจะคาราคาซังกันแบบนี้เหรอ
ก็แบบนี้แหละ
จะขับไหม
ไม่
ไม่ขับไม่ขับจะขับทำไม
เขาเป็นคนไม่ใช่รถเราจะไปขับเขาได้ยังไง
เออไม่ขับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบขึ้นมา
สอบไปอย่างนั้นแหละ
จะ จะหกสิบวันจะอะไรก็แล้วแต่กันไปอืม
สอบเป็นพิธีเป็นการตั้งกรรมการสอบเพื่อให้รู้ว่ากูเหนือกว่า
อืม ค่ะ
ในสถานการณ์นี้อำนาจอยู่กับกู
อืม
แล้วธรรมนัสก็ไม่ป่วนพรรคแล้วนะจบคือจบแล้วจบกันแต่ยังเป็นสสอยู่และรอให้ขับเท่านั้น
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
แต่ฝั่งนี้ก็บอกว่า เอาตัวไว้ที่นี่
อ่า
ใจเธอจะอยู่ที่ไหนก็เรื่องของใจเธอ
อ่า
กักขังฉันเถิดกักขังไป
อืม
<laughs> ฉันขังใจเธอไม่ได้หรอกแต่ตัวเธอยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่
แล้วทีเนี้ย
ผมเชื่อว่าไม่มีวันขับ
พี่เราจะถ้าเกิดจะไปแบบลงนั่นนนี่มันอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงไหมคะ เดี๋ยวพูดคำนี้อีกแล้ว <laughs> จะพูดคำนี้อีกแล้ว
มันเสี่ยงอะไรอ่ะก็ขนาด
ข้อบังคับพรรค
ก็เนี่ยเขาใช้ข้อบังคับพรรคขู่อยู่ตลอดเวลาแต่เขาไม่ลงโทษไง
อืม อืม
นึกออกไหม ไม่เหมือนพรรคก้าวไกลที่หาข้อบังคับไปเล่นงานรองอ๋องป๋องเบียร์ไม่ได้แต่ขับออกได้อะเว้ย อันนั้นประหลาดกว่านี้ไหมล่ะ ไม่ได้ผิดข้อบังคับพรรคข้อใดเลยแต่กูขับมึงอ่ะ
อ่า
ประหลาดกว่าปะล่ะ อันนี้จะแบบว่า ตรวจสอบ
อ่า
ผิด
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ผิดหนักหนาถึงขั้นจะขับออกหรอก
อ่าอ่า
ก็ตีตราไว้ว่าผิดนะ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 อย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าโบยตีอ่ะ นึกออกไหม
อืม
แส้ฟาดโซ่แส้กุญแจมือก็ฟาดใส่เข้าไปทนได้ให้มันทนทนไม่ได้ให้มันลาออกไปสิเราจะขับมันอ่ะ
แล้วจะอยู่กันอย่างนี้จนกระทั่งครบสมัยเลยไหม
นี่พี่ธรรมนัสนี่สส
สส
บัญชีรายชื่อ
สสพยสสเขตบัญชีรายชื่อมีบิ๊กป้อมคนเดียวใช่
เขตเหรอ โอเขตออกไม่ได้สิพี่
ใช่
อืมเขตออกไม่ได้
เพราะถ้าออกปุ๊บมันต้องเลือกตั้งใหม
เลือกตั้งซ่อมอันนี้ก็ถูกแล้วล่ะที่แกไม่ไม่ลาออก
่อ่าไม่ได้ ไม่ได้ แล้วมันจะแบบว่าอ้าวแล้วผิดอะไร
เพราะลาออกเป็นภาระประเทศนะ
ถูกถูก
ถูก
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วจะยังไงพี่ เอ่ออย่าใช้คำว่าพนันแต่ว่าพี่เป๊ปซี่มั่นใจยังไงก็ต้องไม่ได้โน่นนี่พี่ก็บอกว่าไม่หรอกพี่เขาน่าจะอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เขาอยู่กันแบบนี้แหละเชื่อว่า
อืมอืมอืมไม่มีใครยอม
ธรรมนัสธรรมนัสก็อยู่ได้
อ่า
เวลาลงมตรงมติอะไรถ้ามัดลงมติได้ก็ลงถ้าลงไม่ได้ก็ ก็เฉย
งดออกเสียงอะไรก็ว่ากันไปใช่ใช่
งดออกเสียงอะไรก็ว่ากันไปเพราะที่นั่งยังไปนั่งที่นั่งเพื่อไทยเลย
ใช่ใช่
แล้วใครทำอะไรได้
เพราะว่าพรรคกล้าทำยังไม่มีสสไงคะ
เออ
ยังไม่ได้เลือกตั้งยังไม่ได้อะไร
แล้วก็จะนั่งพลังประชารัฐก็ต้องนั่งกับไอ้พวกนี้เหรอก็นั่งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าพลังประชารัฐเป็นฝ่ายค้านแต่กลุ่มคุณธรรมนัสเป็นรัฐบาล
อืม เป็นรัฐบาล โอ้ยหนึ่งพรรคสองสาขา
หนึ่งหนึ่งพรรคสองกลุ่มเอาหนึ่งพรรคสองกลุ่มแยกกันชัดเจน
<laughs>